สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับเหรียญ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม ซึ่ง ทรงองค์นี้นี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับ ด้านหลังเป็นเรือจักรีนฤเบศรนะครับเดี๋ยวมาดูความสวยงามของเหรียญนี้กันนะครับ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ กะยิ ลาเจกะยิลาเถนัง จะทำสิ่งไร ควรทำจริงนี่นะครับอันนี้ก็ เป็นคติของประจำองค์ท่านนะครับแล้วผมก็เป็นทหารเรือนะครับก็เนี่ยผมก็ยึดถือมาโดยตลอดนะครับเนี่ยทำอะไรทำให้จริงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับ ผิวไฟแต่ว่า แบบผิวสวยมากเลยนะครับด้านหน้า เดี๋ยวผมค่อยพาชมอีกทีนะครับ ขนาดใหญ่นะครับเหรียญก็กำลังแขวนเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ วันที่สิบเอ็ดมีนาคม ปีห้าเจ็ด สถาปนาครบสิบเก้าปีนะครับ กองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ นี่นะครับกองเรือบรรทุกเฮลิเอ่อเฮลิคอปเตอร์นะครับ เรือจักรีนฤเบศรก็เก้าเก้าหนึ่งนะครับ ดาบของชาติเล่มนี้คือชีวิตเรา ถึงจะคมอยู่ดีรับไว้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเรือจักรีเนี่ยมีเครื่องบินขึ้นลง ด้วยนะครับผม ลงทางแนวดิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินก็ได้ปลดประจำการหมดแล้วนะครับเหลือแต่ เฮลิคอปเตอร์นะครับผม เฮลิคอปเตอร์นี่ก็ไว้ปราบเรือดำน้ำนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือทางทะเลต่างๆนะครับ ดูว่าทำฮอมานะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เลขเก้าเนี่ยนำหน้านะครับ เลขเก้านำหน้าเนี่ยจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับผม เรือบรรทุกอากาศยานนั่นเองนะครับ เลขสองดำหน้าเรือดำน้ำนะครับ เลขห้าเรือตรวจการ เลขหกเรือทุ่นระเบิดนะครับเลขเจ็ดเรือยกพลขึ้นบกเลขแปดเรือ เอ่อส่งกำลังบำรุงนะครับ ก็จะเป็นพวกเรือซีมิลันนะครับผม ส่งน้ำมันนะครับ อันนี้เก้าก็จะเป็นบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็สวยๆนะครับน่ารักน่ารัก ปี๊ดเลยนะครับสวย แบบผิวสวยมากนะครับ ตาสมอ นี่ดูผิวนะครับผิวเขาสวยจริงนะครับ ชอบผิวนะครับตรงนี้ ผิวยังน่าวะเลยนะครับแบบเป็นพายๆเงินขึ้นมา ดุดันนะครับ ก็องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเอาราคาแปดร้อยบาทนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับ ในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ